โอเคกันด้วยนะครับ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยกันทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับ peepee TV นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาบอกว่าผมได้โน้ตบุ๊กแล้วนะครับ โอเคนะครับ อะไรวะ ไม่ต้องสนใจมันครับ นี่ผมก็โหลดโปรแกรม เฮียไม่รู้โปรแกรมอัดคลิปครับ โอเคเนาะ นี่ก็ หน้าจอโน้ตบุ๊กผมเอง ถ้ามันเล็กยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ ลืมเสียบเมาส์นะครับ เมาส์ไม่ได้เสียบก็เลยเล่นแบบนั้นนะแบบเขียวๆนะ มันก็เลยจอเล็กหน่อยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับบ๊ายบายนะครับ ผมก็จะ ให้เขาลงเกมให้นะครับ เดี๋ยวถ้าลงเกมเสร็จแล้วผมจะมาบอกนะครับ โอเคนะครับบ๊ายบาย เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นแคทใน คอมเอ้ยโน้ตบุ๊กเลยนะครับบ๊ายบายนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับ